สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official โอ้พี่น้องครับ ตื่นมาหัวจะตื่นได้ดิ กำลังสิไปรถบัสไป อาบน้ำแล้วก็ ขนของมา หลังเวทีครับเกิดการโยกย้ายเวทีเกิดขึ้น นะครับตอนแรกว่าสิหันหน้าไปทางพี่เนาะ ไปมา เลยหันหน้าเข้าหาวัดพี่น้อง ผมตื่นมาผมว่าแต่ผมอยู่หลังเวทีแล้วนะครับเพราะว่าผม นอนอยู่ใต้อาคารเรียน ตอนแรกก็คิดว่าสิมันก็สิหลังเวทีพอดีปานนี้ ตื่นขึ้นมาจั่งใดจั่งมาอยู่ข้างเวที ก็เลยสิได้ขนของใหม่
แล้วอันนี้เก็บนะเดี๋ยวบอกวิธีเก็บทีเดียวนะ ไปเดียวเลย ถ้ากระบาดมาปุ๊บซื่อๆเบิ่งแล้วนี่เด้อ ปุ๊บซื่อๆแล้วก็ว่าง
บ้านดอนหันครับพี่น้องครับอำเภอชุมแพจังหวัด ขอนแก่น เต็มหน้าเวทีแล้วครับพี่น้อง สาดเต็มหน้าเวทีแล้ว ก็สิเออๆนะครับพี่น้องเพราะผมเราจะตื่น พู้นล่ะโอ้ตะไล นี่ล่ะออกพรรษา ลาพระเจ้าแล้วก็บุญกฐิน แม่นบ่เพื่อน ไปไส ไปไส
หาอะไรมิกด้วยหาอะไรมิกผู้ใดเชียงอะไรมิก
ฮะ
ไอ้หันมิก
อ๋อ
หาอัน
ตอนแรก กูนอนกูว่าแต่กูสิอยู่หลังเวทีพอดี <laughs> เห็นมันว่าสิตั้งเวทีหันไปทางพี่เนาะ ไปมาเอ้า <laughs> จั่งใดมาอยู่ทางนั้นวะโอ๊ย
เสียงมันลงบ่ได้
แม่นบ่ โอ้ย ฮ้านมิกคือได้มาอยู่ลึกลับแท้เพื่อน <laughs>
นี่โอ้เสียง
ใส่เครื่องมิกอ๋อนี่บ่
โอ้ปวดหาง
เขาเจ้าคือแยกอยู่ชายอยู่ชาย มาเฮา เบิ่งบรรยากาศกันต่อครับผมสิย่างไปรถบัสนะครับ อยู่ไกลให้ เต็มแล้วพี่น้อง สาด ร้านค้าคือหลาย ร้านค้าหลายเดะนี่
เดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์ผม
ทดสอบทดสอบ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้
เราคุณประคำน่ะเจ้าก็ลากไปเลย
สำหรับทางวัดดาวเรืองนะครับกองบริการ
รถบัสมื้อนี้ จอดไกลให้
มาเร็ว
ฮะ
แปลงร่างเดี๋ยวนี้
แปลงร่างเฮ็ดหยัง
แปลงร่างแปลงร่างไอ้ชี้เนี่ย
โอ้ จานก็ได้เนาะ
มานี่มา
พอปานกัน
มายังเกาะ
มาบักสาม
มาบักสาม
แต่ลางมื้อก็มื้อคืนบ่ได้เป็นมื้อคืนเป็นปู่ศรีสุโธ โอ้ย มันจะปวด
เป็นได้ทุกตำแหน่งนั่นล่ะ
บ่มันประเด็นคือว่ามื้อวานแม่นบ่ผมกลับมาเฮ็ดงานหลังจากที่ลาพักไปแม่นบ่ แค่ลาพักไปก็เออบ่เฮ็ด มาแทนอีก ครับ
ตอนนี้สอยดาวเราก็ยัง เรื่อยๆอยู่ คณะกรรมการของเราไม่ได้พักเลย
กำลัง
ไม่ได้พักเลยนะครับ
ท่องของเจ้าของก็บ่ต้อง <laughs> ก็เลยเป็นเออว่าโอ้โทษหลายๆครับพี่น้อง นะครับ ผ่านไปแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ถ้าเบิ่ง
นี่แหละนี่
ฮะ
พูดอ่ะ
เออนะมันเขาผ่านมาซื่อ
บ่มันสีงามจัง
อ๋อ
แต่มันตาสีสวยจัง
พุ่นน่ะอุ้ย
แต่มันตาสีงามเลยดิ
โอ้นี่ คุณพ่อเจ้าภาพกับคุณแม่เจ้าภาพ คุณณัฐวรรณกับคุณรุจิรัตน์ ธิระปณิชยางกูลอู้นามสกุลแล้วคือยาวแท้ อุ้ยพุ่นนะผู้เวียง คิดว่า
อะไรซักผู้เวียงบ่ครับ เป็นซักผู้เวียงบ่
บ่ล่ะ <laughs> ไปบ่เป็นเลยผมไปบ่เป็นเลย พู้นน่ะ รถบัสอะ ไกลบักคัก พู้น ทีมงานเราย่างมาเอาของ ไกลอีหลีเด้อพี่น้อง บู๊ย งานยก <laughs> งานยกอีกแล้ว ไกลให้พี่น้อง <laughs> พอดีจบคลิปพอดีครับ มื้อนี้พ้อกันครับ บ้านนาหันครับ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปจัดของหลังเวที แต่ตอนนี้คือมาเอาของก่อน รถแห่ โอเคพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอาของก่อน